สวัสดีค่ะ บรรจรัตน์ กรันสุขศรีจากศูนย์สุขภาพและความงามคุณแม่ครูวันค่ะ วันนี้คุณวันนะคะก็จะมาแนะนำการดูแลสุขภาพเบื้องต้นสำหรับคุณแม่นะคะที่มีปัญหาเรื่องของการคัดเต้านมนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยคุณแม่ทุกคนก็ต้องเจอปัญหาเรื่องของการคัดเต้านมอยู่แล้ว ไม่มากก็น้อยอะนะคะ เรื่องของการคัดเนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่กับสุขภาพของคุณแม่แต่ละท่านอะนะคะ วิธีแรกอะนะคะ เราก็จะใช้พวก ประคบร้อน พวกถุงประคบนะคะ พวกถุงธัญพืชต้องไปเวฟร้อนก่อน แล้วก็มาคึงตรงในส่วนบริเวณที่แข็งเป็นไตนะคะ หรือถ้าไม่ใช้ถุงธัญพืช เราก็จะใช้พวกลูกประคบแบบนี้ในการประคบนะคะ แต่อย่าให้ร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่าผิวของคุณแม่ตรงนี้จะบอบบาง นะคะ อาจจะเกิดอาการร้อนแสบไหม้ได้นะคะ หรือถ้าเวลาใช้ในเรื่องของการประคบแล้ว อาการคัดเต้านมก็ยังไม่ดีขึ้น นะคะ แนะนำวิธีการนวดสำหรับคุณแม่นะคะ เพื่อดูแลตัวเองที่บ้านได้นะคะ ก็ สังเกตว่าใช้มือคำหาจุดที่มีตรงไหนที่มันแข็งเป็นไต คำไปนะคะ พอเจอตัวที่แข็งเป็นไตแล้วเนี่ย เราก็จะใช้อาจจะเป็น2นิ้ว วนนะคะ แล้วแต่ขนาดเต้านมของคุณแม่เลยนะคะ หรือบางคนขนาดเต้านมของคุณแม่มีขนาดใหญ่ คุณแม่ก็ใช้3นิ้วนะคะ ในการวนค่ะ ด้านล่างก็ประคองไปนะคะ ด้านบนก็วนไปค่ะ วนไล่ลงมานะคะ จากตรงที่เป็นไตมาจนถึงลานนมนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นวดวนไปให้ทั่วนะคะ หรืออยากผ่อนคลายมากๆก็ นวดให้ทั่ว ไม่เน้นตรงจุดนั้นเพื่อแบบบางทีมันจะมากเกินไปอาจเกิดอาการอักเสบได้ เราก็วนไปทางจุดอื่นบ้าง นะคะ เพื่อให้เกิดการผ่อนคลาย เมื่อเราจับดูแล้วตรงในส่วนที่เป็นไตแข็งๆ เริ่มนิ่มลงเราก็ลูดมาตรงลานนมแล้วเราก็บีบแบบนี้นะคะ คึงเพื่อไปให้เกิดตรงปลายประสาทค่ะ แล้วก็มาจับตรงหัวนม ตรงนี้จะมีปลายประสาทเยอะแล้วน้ำนมก็จะพุ่งออกมาโดยปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าวิธีนี้คุณแม่ก็ยังมีอาการคัดอีก วิธีที่แบบ สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็คือการให้ลูกเรามาช่วย นะคะ ทันทีที่ให้ลูกมาช่วยกระตุ้น ให้น้องเข้าเต้าบ่อยๆ ดูดช่วยกระตุ้นนะคะ พยายามหัดให้น้องเข้าเต้าบ่อยๆนะคะ นวดกระตุ้นแล้วก็ด้วยสายสัมพันธ์ของคุณแม่ และลูกนะคะ จะทำให้น้ำนมไหลเวียนดีขึ้น เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่ไม่เกิดขึ้นนะคะ คุณแม่ควรจะให้น้องเข้าเต้า ทุกๆ 2-3 ชั่วโมง หรือทุกครั้งที่น้องหิว เพื่อลดอาการ คัดเต้านมนะคะ ที่จะเกิดกับคุณแม่ค่ะ